รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการหมุนตามโลกหรือ Eyes on Globe วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์ดร.สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์ เราจะเชิญอาจารย์สมชายวิเคราะห์เรื่องของเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐสมัยที่2ของทรัมป์เนี่ย ที่จะเกิดขึ้นอีกไม่นานจากนี้นะฮะเรียกว่านับวันถอยหลังได้เลย ว่าโอกาสที่ทรัมป์จะรอดไหมสมัยที่2และจะเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของรีพับลิกันหรือเปล่าถ้าทรัมป์ไม่ได้รับการเลือกตั้งอีกสมัยหนึ่งนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่ต้องจับตามองสักครู่กลับมาพบกับท่านอาจารย์สมชายครับ เอาละครับช่วงนี้ไปพบกับท่านอาจารย์สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์กันเลยครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านอาจารย์ครับเราเปิดประเด็นกันสักหน่อยนี่ก็ใกล้เลือกตั้งประธานาธิบดีพฤศจิกายนเนี่ย ต้องบอกว่า จะรอดไหมทำ ดูแล้วเนี่ย เทนเนสซีรู้สึกจะ ไบเดนยัง win upper hand อยู่นะตอนนี้ ยิ่งเอาคามาลาแฮร์ริสลงมาเป็น running mate เนี่ยผมว่ายิ่งตอกย้ำอะไรที่บอกว่า ให้คนเห็นชัดเลยว่าการเหยียดผิวนั้น รุนแรงมาก
ถ้าจะตอบแบบ ปลอดภัยนะฮะ ในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน
<laughs> โอเค
และยิ่งฮิลลารี ขนาดที่ชัวร์ก็ยังแพ้ทรัมป์ แต่ผมคิดว่าผมจะขอนะครับวิเคราะห์ ที่เรียกว่า ฟันธงลงไปบ้างแต่ไม่กล้าฟันธงหมด
ครับ ครับ
โอกาสที่ทรัมป์จะได้ ผมคิดว่าจะมีไม่มากนัก นะครับ ทั้งที่คุณ
แต่ไม่ใช่ไม่มีซะเลย
จะเป็นไปไม่ได้เพราะไม่มีอะไรที่แน่นอน
อ่า โอเคนั่นคือคำตอบว่าไม่มีอะไรที่ชัดเจนแน่นอน
เพราะถ้าเรามามีการ ชัดเจน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามองเทียบกับทางฮิลลารี
อืม
ซึ่งตอนนั้น
ฮิลลารีมาแน่
พลิกล็อกนึกออกครับ
ใช่ปีกล็อก
แต่ว่าแตกต่างกันครับ
อืม
ช่วง2 เดือนก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง ฮิลลารีนำทรัมป์ ประมาณ 5.6 จุด
อืม
แต่วันนี้
16
10 จุด อันนี้ความแตกต่าง
ล่าสุด
อันที่สองนะครับ ฮิลลารีชนะทรัมป์3 ล้านกว่าเสียง Popular Vote
ใช่
แต่แพ้ที่ 3 รัฐ Rust Belt
ครับ electoral vote
Electoral College ก็คือเพนซิลเวเนีย มิชิแกน และ ตัว วิสคอนซิน
ทาง West
รวมทั้ง ตัวฟลอริดาด้วยแต่วันนี้โพล
ครับ
ทั้ง 3-4 แห่ง
ที่ทำเคยชนะ
ไบเดนชนะหมด อันนี้อันที่สองนะครับ อันที่สาม เราจะเห็นได้ชัดอยู่อย่างหนึ่งว่า ฮิลลารีแพ้ส่วนหนึ่งนะฮะเพราะพวกที่เป็นพวกซ้ายจัด
อืม
ที่สนับสนุนแซนเดอร์เนี่ย
อ๋อ
ไม่สนับสนุนฮิลลารี
อ๋อ
นึกภาพออกครับเพราะฮิลลารี
เบอร์นีแซนเดอร์
วันนี้แซนเดอร์แต่วันนี้อันนี้ถ้าเขามาสนับสนุนตัวฮิลลารีฮิลลารีได้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นในที่นี้ก็คือเป็นเหตุผลอันหนึ่งนะฮะที่
อืม ทำให้ฮิลลารีแพ้
อธิบาย ฮิลลารี
แพ้
แพ้ แต่วันนี้กลุ่มสนับสนุนแซนเดอร์ 70-80% มาสนับสนุน
โจไบเดน
ตัวโจไบเดนแล้วอาจจะมีอีกบางกลุ่ม 10-20% ไม่สนับสนุน
และที่สำคัญกว่านั้นเขาว่าริพับลิกันบางคนก็
เนี่ยเดี๋ยวจะอันนี้ขึ้นมาใช่เลย
ใช่เชิญท่านอาจารย์ครับ
อันที่3นะฮะนี่คือความแตกต่าง
อ่า อืม
อันที่4ที่มีความแตกต่างอันหนึ่งก็คือว่า เราจะเห็นได้ชัดนะฮะว่านี่เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกอย่างที่คุณเทพประสิทธิ์บอก รีพับลิกัน มีการมา
สวิง
สนับสนุน ออกมาพูด
เออ
ทั้งที่เขาไม่นโยบายไม่ตรงกับทางด้านของเดโมแครตเช่นเขาไม่เห็นด้วยกับทางด้านเดโมแครตในเรื่อง ทำแท้งแต่เขามาสนับสนุน
อืม
เห็นไหมซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญมาก อันต่อไปที่จะมีความสำคัญมากอันหนึ่งก็คือว่า ตอน ไอโอบามามานั้นคะแนนเสียงส่วนหนึ่งเขาได้มาจากพวกอัฟโรอเมริกัน
อืม
ออกมา turnout เยอะมาก ฮิลลารี turnout ไม่มากนะ แต่วันนี้แอฟโรอเมริกันกับนี้เขาบอกว่าเป็นเรื่องความเป็นความตายกำลังระดมคนออกมาเยอะ
อืม ก็คือแอฟริกันอเมริกันนะที่อาจารย์พูดครับ
ครับเพราะออกมาเยอะปั๊บเนี่ยนะฮะในกรณีเพราะฉะนั้นดูถึง5ประการนะครับซึ่งมีความแตกต่างกับฮิลลารี เพราะในกรณีผมก็คิดว่า โอกาสที่ไบเดนจะมีนะฮะ ค่อนข้างจะสูง
อืม
ทีนี้ทางด้านนี้เราก็มาดูว่าแล้วทรัมป์จะทำยังไงถึงจะแก้เกมได้ อันที่หนึ่งเลยนะครับทรัมป์เน้นเรื่องอะไรครับทำให้สังคมแตกแยกมากขึ้น คุณครับเวลาทำให้สังคมแตกแยกมากขึ้นนะฮะ
เสียงแตก
ในกรณีนี้เสียงแตกและไม่พอ มันทำให้คนขาว
เออ
พวกที่ไม่มีคือมีระดับการศึกษาต่ำกว่านี้
เออเออ
มาสนับสนุนทรัมป์
อืม
ที่เราเขาเรียกอันนี้ว่าอะไรครับเข้ามาโจมตีว่าเนี่ยพวกเนี้ยทำร้ายอเมริกันทำร้ายอะไรต่างๆ
อันนี้คือตีจีนตีจีน
chaos นะครับนี้ เพราะทรัมป์ก็ออกมาโจมตีพวกนี้แต่จริงๆสิ่งที่ทรัมป์ทำคือทำให้พวกนี้
เออ อืม
ต้องออกมาเพราะเป็นการแบ่งแยกขึ้นมา
เออ เออ
เพราะฉะนั้นพูดง่ายทรัมป์กำลังทำสิ่งซึ่งภาษาอังกฤษก็เรียก self fulfilling prophecy
เออ ให้ตัวเองได้ประโยชน์
prophecy ก็คือทำนาย
สมประโยชน์ตัวเอง
ไม่ฮะทำนายว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่วิธีการที่ทำอย่างนี้คือไปทำเพื่อให้มันตรงกับคำทำนายที่ตัวเองทำเนี่ยเขาเรียก
เออ เออ อ๋อโอเค
self fulfilling ใช่ไหมเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็ออกมานะเขาเรียกว่าเขาถึงไบเดนบอกเนี่ยน้ำมันแก๊สไปจุดไฟ
โอเค เออ
พอจุดไฟพวกนี้ก็ทำให้พวกขวาจัดออกมาพอขวาจัดออกมาถูกยิง
เออ เออ
อันนั้นใช่เลยเนี่ยเห็นว่าพวกคุณน่ะกำลังทำ
เออ
หวังว่าจะชนะที่ตรงนี้ให้คนเห็นเพื่ออะไรต่างๆเฮ้ยคุณต้องเลือกนะ
เออ เออ
อะไรต่างๆนี่อันนี้ก็คือยุทธศาสตร์เขา
ครับ
ยุทธศาสตร์ที่เขาใช้อันที่สอง ก็เป็นลักษณะของยุทธศาสตร์ทำให้เกิดความเกลียดชัง
เออ
จีน
เออ
มากขึ้น
เออ
มากขึ้นมากขึ้นนะครับแล้วก็ออกมาเล่นงานจีนอย่างหนักเลย
เออ
ทำให้เกิดชาตินิยม
ให้จีนตกเป็นจำเลยแหละ
เป็นชาตินิยมนะแต่จริงๆไบเดนมาจีนก็ยังเป็นจำเลยอยู่เพียงแต่วิธีการพูดวิธีการจาหรือวิธีการของทรัมป์เนี่ย
เออ เออ อาจจะนุ่มนวลไบเดนอาจจะนุ่มนวลกว่าเออ
ค่อนข้างจะ นุ่มนวลกว่าของทรัมป์เนี่ยรุนแรง
เออ
นะครับออกมาแล้วก็อาจจะไอตัวรัฐมนตรีก็รุนแรง
เออ
ต้องเล่าความรู้สึกให้เกิดชาตินิยม
เออ ไม้ปอเปียว เออ
ได้ขึ้นมาเพราะนั้นนี้ก็หวังว่าที่ตรงนั้น
ครับ
อันนี้อันที่สองนะครับ
เออ
อันที่สามทรัมป์ใช้วิธีการนะฮะถ้าพูดกันอย่างเรียกว่า เป็นภาษาชาวบ้านโกหกตอแหล นะครับแต่ถ้าเป็นผู้ภาษาแบบเรียกว่า
เอ๊ะนี่อาจจะไม่ต้องใช้นะเพราะนี้ทรัมป์ก็ถูกเนมว่าเป็นพวกอย่างนั้นอยู่แล้วนะ <laughs> อ้าวโอเค
แต่ถ้าพูดอย่างนิ่มนวลหน่อย
เออ
ภาษาอังกฤษก็ misrepresentation
เออ
พูดง่ายทรัมป์นะครับประสบความสำเร็จนะฮะ
เออ
ที่เขาใช้วิธีเนี่ยเล่นงานฮิลลารีจนกระทั่งคนเชื่อ
เออ
คือพูดง่ายพูดถึงฮิลลารีร้ายเหลือเกินไอ้เราก็ดูทั้งประวัติดูทั้งอะไรเขาก็ไม่ใช่ผู้หญิงร้ายอย่างนั้น
เออ
นะครับเพียงแต่เป็นผู้หญิงที่เรียกว่าร้ายแต่ไม่ใช่ออกมาในลักษณะนั้น
เออ เออ
ทรัมป์จนกระทั่งไม่มีอะไรดีเลย
เออ
คนเชื่อ
กล่าวหาจนคนเชื่อไปเลย
พอคนเชื่อเพราะคะแนนเสียงส่วนเนี่ย
เออ
พอทรัมป์ตอนนี้ก็กำลังจะ misrepresentation ทั้งสองคนเลยไม่ว่าจะเป็นไบเดนกับทางด้านกามาลา
แต่ใจคิดว่า มุกเก่าของทรัมป์จะใช้ประโยชน์ในสมัยนี้ได้เหรอครับ
อะไรฮะ ยังได้อยู่
คนยังไม่ทันนะฮะ
คุณครับโซเชียลมีเดียนะฮะ
เออ
มันหลอกคนง่าย
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคนไหนตั้งตัวไม่ติดอ่ะมันง่าย
เออ
มันจะเล่าเรื่องความกลัว
เออ
นะมาขึ้นมา
สวัสดีครับ แฟนรายการทุกท่านนะครับเกี่ยวกับคาถาชีวิต ของอาทิตย์นี้นั้น ผมอยากจะเสนอคือ ไม่มีความภูมิใจใดๆเท่ากับการทำดีนะครับ วันนี้เราคงจะมีความสุข วันนี้เราคงจะมีความสมหวัง วันนี้เราคงอาจจะมีความภูมิใจในหลายๆสิ่งที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง ไม่ว่าจะเป็นผลงาน ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเกิดมาพูดในความเป็นจริงว่า ความภูมิใจความพอใจจากการทำดีนั้นเป็นเหมือนอาหารทิพย์ เป็นเหมือนสิ่งที่ ถือว่าใช้ไม่หมด ผมเองนั้นมีความรู้สึกนะครับว่า ผมภูมิใจในสิ่งที่ผม ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ในสิ่งที่มีเหตุผล ในสิ่งที่เป็นความดี เพราะว่า ความดี ที่ผมได้ทำความดีที่ผมได้ประสบนั้น มันทำให้ผมนั้น เหมือนมีความสุขตลอดไป ถือว่าเป็นความภูมิใจ นะครับที่ใช้ไม่หมด อยากจะพูดได้ว่า ถ้าเกิดว่าเราเกิดมาแล้ว เราได้ทำแต่สิ่งที่ถูกต้องดีงาม เราก็จะมีความสุขในความสุขอันนั้นเนี่ยมีความ พอใจ แล้วก็ความภูมิใจในตัวเอง การที่มนุษย์ทุกคนนั้น สามารถที่ทำงานทำการได้ดีประสบความสำเร็จ เขาย่อมจะมีความภูมิใจในตัวด้วยถ้าเกิดเราไปทำงานชนิดใดก็แล้วแต่เป็นงานที่เอาเปรียบคนอื่น ทำให้คนอื่นนั้นได้รับความเสียหาย ทำให้คนอื่นนั้น ได้รับผลกระทบ ในการกระทำของเราไม่ว่าเราจะมีผลงานอย่างไร ไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จอย่างไรความภูมิใจไม่มีเลยครับ วันนี้สิ่งที่ผมทำอะไรทุกอย่างนั้นผมยึดว่าผมทำแล้วผมมีความภูมิใจ ในการทำงานของผมเองนั่นเอง ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรายการของเราสวัสดีครับ
เพราะฉะนั้นเขาทำยังไงครับ misrepresentation
เออ
อันแรกเลยเขาบอกว่าไบเดนเป็น proxy ของพวกซ้ายจัด
เออ
เห็นไหมครับ
เออ
proxy ซ้ายจัดคนอเมริกันนะฮะมันอยู่ตรงขวากลางซ้ายกลาง
เออ
ไม่เหมือนการเมืองในยุโรปการเมืองยุโรปมันมีซ้ายจัด
ไม่มีจัด เออ
นะครับอเมริกาเนี่ยซ้ายจัดไม่มีอยู่ได้
จะไม่มีสายจัดเออ
มันมีแต่อยู่ไม่ได้
ต้องอยู่กลางกับไปขวา radical เลย
อยู่กลางขึ้นมานะครับแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะฮะที่อาจจะกล่าวได้ว่าในแง่ประวัติศาสตร์เลย
เออ
ที่ซ้ายจัดนั้นมันมีส่วนของคนที่เห็นด้วย
อืม
ซ้ายจัดอันนี้ก็คือ อลิซาเบธวาเรนกับแซนเดอร์
อ๋อเอลิซาเบธวอร์เรน
บาร์นีแซนเดอร์แต่ขอระวังนิดหนึ่งซ้ายจัดของแซนเดอร์กับทางถ้าอยู่ในยุโรปยังอยู่ตรงซ้ายกลางๆเพราะถ้าซ้ายจัดจริงๆนี่ต้องหมายถึงต้องการ
เบอร์นีแซนเดอร์
แปลงให้ อะไรครับไอ้ธุรกิจต่างๆเป็นของรัฐ nationalization เพราะฉะนั้นในแง่แซนเดอร์นะครับก็จะมีการเน้นซ้ายจัดในแง่นี้คือ
ครับ
อันแรกชัดก็คือเรื่องของประกันสุขภาพทั่วหน้า
ครับ
ซึ่งอันนี้จะเหนือกว่าทางด้านของโอบามา
โอบามาแคร์
โอบามาแคร์ยังมีอันนี้ แล้วก็ออกมาเป็นทั่วหน้าเพราะฉะนั้นในกรณีเวลาทั่วหน้า
จะเป็นรัฐสวัสดิการประมาณนั้นน่ะ welfare state
ทีนี้ทั่วหน้านี่
นั่นคือสิ่งที่เบอร์นีแซนเดอร์มองอ่า
ไม่มีเอกชนไม่มีเอกชน
อ่าอ่าอ่า
อันนี้เป็นของรัฐ
อ่า
ซึ่งในกรณีนี้ก็โยงไปสู่อีกเรื่องหนึ่งว่าแล้วคุณเอาเงินจากไหน ไบเดนอันนี้ชัด จะมีการขึ้นภาษีเงินได้ นิติบุคคล
ครับ
ก็ทรัมป์ลดภาษีเงินได้จาก35เหลือ21คนก็ชอบคนเกลียดทรัมป์ก็ยังเลือกเขาเพราะ Wall Street รุ่งแล้วก็เศรษฐกิจรุ่งเรือง ตอนนี้เขากำลังเรียกว่าอะไรครับโกหก บอกว่าไอ้เนี่ยนะกำลังจะเป็นพวกซ้ายจัด พอซ้ายจัด จะเหมือนแซนเดอร์อันนี้ขึ้นมา แล้วเอาเงินจากไหนเอาเงินที่ขึ้นภาษีมันจะเขาจะขึ้นภาษี
เออ
พอขึ้นภาษีพวก Wall Street คุณนะหุ้นจะตก
เออ
แล้วกับคุณนะจะต้องอะไรฮะถูกเก็บภาษีอะไรต่างเหล่านี้
เออเออ
คุณครับจริงๆแล้วไบเดน นะครับไม่ได้ถึงขนาดนั้น
นั่นสิจุดนี้ทำไมไบเดนไม่รีบออกมาแก้ต่าง
เขาแก้
เออเออเอออ่ะโอเค
เพราะฉะนั้นทางด้านนี้ไบเดนเขาเป็นยังไงเขาพูดว่าโอเคเขาเห็นด้วยกับ ทางด้านแซนเดอร์แต่ไม่ได้ยอมรับเรื่อง ครับสุขภาพทั่วหน้า
ขึ้นภาษี
มีการนะฮะทำเป็นลักษณะที่ปรับปรุงแม้กระทั่งโอบามาแคร์ยังมีการปรับ
ครับ ครับ
ก็คือยังให้เอกชนอยู่
อืม
แล้วเพียงแต่จะขอเจรจากับเอกชนในเรื่องของการประกันสุขภาพอย่าแพงเกินไป อันนี้คือตัวอย่างง่ายๆที่เขากำลัง
อืม น่าจะบอกว่า
misrepresentation
compromise มากกว่า
ในลักษณะนี้ก็คือเขากำลังหาว่าเนี่ยพวกซ้ายจัด นี่คือตัวอย่างง่ายๆนะที่เขาทำ อันที่สองสิ่งที่เขาต้องการบอกก็คือว่า พวกนี้นะครับ เป็นพวกที่อะไรครับทำให้เกิดประเทศไม่ปลอดภัย
อืม
คุณดูเสียมันสนับสนุนไอ้พวกก่อการร้าย
อืม
สนับสนุนไอ้พวกนี้
อืม
ซึ่งไบเดนไม่ได้สนับสนุน เขาสนับสนุนพวกที่มาต่อต้านอย่างเป็นเขาเรียกว่า peaceful
เออ ครับ ครับ
เขาไม่เห็นด้วยแต่เขา
ครับ
condemn ก็คือโจมตีพวกที่ต่อต้านเสร็จแล้วไปยิงนู่นยิงนี่เขาบอกแต่นี่รวมอยู่ในพวกเดียวกันนะถ้าคุณเลือกเขานะประเทศจะ
ครับ ครับ เออ เป็นอย่างนี้ละ
ใจนะพูดง่ายเขากำลังสร้างความกลัว
เออ
เพื่อให้เลือกเขา
เออ
เพราะฉะนั้นเขาถ้าเป็น
อันนี้บอกว่าเป็น political threat ได้ไหม
threat ของใครล่ะ
เออ
มัน threat ของใครแล้วแต่
threat ของเจ้าทำประธานาธิบดีทำ
ไม่ฮะทรัมป์กำลังสร้าง threat
เออ
แต่คนไม่รู้
เออ
เขากำลังบอกว่า ไบเดนคือ threat
เออ
ภยันตรายสำหรับคน
ครับ
สองเรื่องเรื่องหนึ่งไบเดนอ่อนแอในการที่จะนั่นเห็นไหมเขาสนับสนุนพวกอะไรครับ
เออ
พวกต่อต้านจริงๆเขาสนับสนุน
พวก leftist
peaceful เขาไม่ได้สนับสนุนพวกที่ใช้กำลังเขายังด่าพวกกำลัง
เออ เออ
แต่นี่พูดออกมาพร้อมกันเลย
เออ เออ
เพราะฉะนั้นพอออกมาเป็นแบบนี้ปั๊บก็หวังที่จะได้คะแนนเสียงจากความกลัว ถ้าคุณเลือกฉัน
ที่พอไบเดนออกมาแก้ต่างเนี่ยคนเชื่อไหมฮะ
อันนี้เขาก็แก้ในลักษณะนี้ครับนะครับ อีกอันหนึ่งที่สำคัญทำให้เกิดความกลัวจีน
อ่า
แต่ว่าจริงๆนะฮะนโยบายของทรัมป์ก่อนที่จะพูดถึงไบเดนเนี่ย
อ่า
เขาก็หวังหนึ่งสร้างความกลัว
ครับ
สองเล่นงานจีน
เออ
กับอันที่สามรอ blunder blunder ก็คือ อย่าทำอะไรเฉยๆนะพอเฉยๆพี่แกเอาตายเลยเพราะ
อืม
blunder ทั้ง ตัวไบเดนก็ยังออกมาไม่มากเท่าไหร่เกี่ยวกับโคโรนา
คล้ายๆ humiliate
เพราะฉะนั้นก็จะดูว่ากามาลาก็ดีกันเนี่ยนั่นแหละเขาหวังอันนี้
ครับ ครับ
และหวังสุดท้ายก็คือเน้นเรื่องเขาเรียกว่า ทางด้านผิวขาวแล้ว
อืม
เพราะว่าผิวขาวเนี่ยมีอยู่ส่วนหนึ่งนะฮะที่ไม่ได้รับการศึกษาเท่าไหร่ คือยังไม่ได้จบเนี่ยพวกนี้เยอะนะฮะแต่ไม่ได้ออกมา
อ๋อ พวกนี้เขาเรียกพวก กลุ่มพวก redneck และ jobless
พวกนี้ครับไม่ได้ jobless พวกนี้บางคนไอ้สมัยก่อนเนี่ย jobless แทบจะน้อยเพิ่งจะมีโคโรนาเนี่ย
อืม
เพราะพวกนี้นะครับเป็นกลุ่มซึ่งไม่ได้ออกมาเท่าไหร่
อืม
เขาหวังว่าสร้างไอ้ประเด็นนี้จะทำให้คนขาวออกมา
ครับ ครับ
นี่คือความหวังที่เขาจะได้
ครับ
ทีนี้ถามว่าไบเดนแก้ยังไง
เออ
ไบเดนข้อแรกเลยนะฮะชี้ไปเลย ปัญหาทั้งหมดอะคุณแบ่งประเทศกำลังพูดง่ายกำลังย่ำยี แบ่งแยกมีการแยกประเทศอะ
เออ
เป็นพวกขาวกับเป็นพวกนี้
เออ
ทั้งนั้นจริง ๆ แล้วไบเดนสังเกตดูมีทั้งคนขาวเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นคนขาวไม่ได้ทุกคนเห็นเนี่ยด้วย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเขากลับมานี่คือแบ่งแยกเขาเป็นคนรวม
เออ
และวันนี้เป็นสิ่งที่เห็นได้ชัด คนแอฟโรอเมริกันออกมาพูดเป็นครั้งแรกเลยว่า
เออ
มันเป็นเรื่องของความอยู่รอดนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีความอยู่รอดของประเทศ
ครับ
คือพูดง่ายผู้คนต่างกันนะฮะ
เออ
แต่มีจุดร่วมก็คือต้องการเล่นงานทรัมป์เพราะทรัมป์กำลังแบ่งแยกประเทศสร้างไอ้ความกลัว
เออ อืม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 
เพราะฉะนั้นจึงมีพวกซ้ายจัด มีพวกกลาง มีง่ายรีพับลิกันมากันเยอะทุกคนมีความรู้สึกนะฮะโจมตีทรัมป์
อืม
หนึ่ง personality
อืม
โกหกแล้วก็ขาดจริยธรรม
อืม
สองโจมตีการบริหารโคโรนา
อืม
นะครับ แล้วก็โจมตีที่ 3 ใช้อ้างว่า law and order
อืม
แต่กำลังสร้างความแตกแยกไปสนับสนุนพวกผิวขาวเนี่ยให้ออกมา
อืม เออ เออ
เล่นงานพวกนี้เพราะฉะนั้นไบเดนก็ออกมาชี้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ วันนี้เขาบอกว่าอเมริกากำลังอยู่ใน 2 โมเดล ซึ่งไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนเลย
อืม
ความอยู่รอดในวันนี้ก็คือพูดง่ายโมเดลหนึ่งก็คือเน้นทางด้านขวาจัด เน้นทางด้านของความกลัว
ครับ
เน้นทางนะกับอีกโมเดลหนึ่งกำลังเน้นถึงคุณค่าของอเมริกันเพราะฉะนั้นเขาถึงโจมตีว่าอเมริกันกำลัง
อืม
เล่นงานคุณค่าอเมริกัน คุณค่าอเมริกันเขาเรียกว่าความฝันอเมริกันมี
อืม
5 ประการครับ เอกลักษณ์ของเอกบุรุษ สอง freedom สามเรื่องของความภูมิใจ
ครับ
สี่ adventure นะครับแล้วก็ในกรณีนี้ปรากฏว่าอะไรครับ อเมริกันวันนี้ถูกทรัมป์เล่นงาน สิทธิเสรีภาพถูกทรัมป์เล่นงานทั้งเยอะ freedom ชักน้อยลง เพราะฉะนั้นทางด้านนี้กำลังมองว่าสิ่งที่กำลังเป็นปัญหาก็คือ
ทำ
คูณกับค่านิยมของเขาทรัมป์ก็เล่นงานกับวันนี้ mode of life วิถีชีวิตอเมริกัน ซึ่งเคยสันติกำลังถูกพวกเนี้ยมันซ้ายจัดก็มาทำระวัง เพราะฉะนั้นเกมนี้สนุกดีฮะเป็นการต่อสู้กันอย่างเรียกว่าถึงพริกถึงขิงเลยใช่ครับ
เป็นวาทกรรมแล้ว อีกนิดหนึ่ง คามาลาแฮร์ริสเนี่ยเป็นตัวที่จะ
ดีมากครับ
ช่วยไบเดนได้ไหมฮะ
นี่ครับ สิ่งที่ทางด้านของไบเดนต้องการ ปิดจุดอ่อนของทางด้านฮิลลารีหนึ่งมาทางซ้ายจัดมาทางแซนเดอร์สองมาอัฟโรอเมริกัน เพราะฉะนั้นกามาลาเป็นตัวแทนของอัฟโรอเมริกัน
อ่า
เพราะอันเนี้ยจะช่วยดึงให้คะแนนเสียงต่างๆเหล่านี้ บวกทั้งเนี้ยเอามาช่วยกันได้เยอะ
อืม
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาหวังที่จะขยายฐานนะฮะจากตรงเนี้ยเข้าไปสู่ตรงนี้ ซึ่งตรงเนี้ยที่ฮิลลารีขาดครับ
เออ
อันเนี้ยจะมาช่วยครับ
อันนี้เป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญของเขาละ
ใช่ครับ แต่ก็มีทางลบทางหนึ่ง เพราะทันทีที่คุณเอาตัวนี้เข้ามาไอ้พวกขวานะฮะ
เออ อาจารย์พูดว่า white supremacy ใช่ไหม
อาจจะมีความรู้สึกไอ้ช่วงนี้เริ่มอาจจะเนี่ยเห็นชัดนะดึงกันนี่เข้ามานะครับแล้วก็ถ้ายิ่งมีเรื่อง
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
looting บ่อยๆทำลายเนี่ยเห็นไหมยังเห็นไหมคนพวกเนี้ยที่กำลังนะครับขึ้นมา
ครับ
อันนี้คือถ้าหากว่าทรัมป์วันนี้ก่อให้เกิดความวุ่นวายยิ่งก่อวุ่นวายเขาได้คะแนนเสียงมากขึ้นเพราะคนจะเข้าว่าเห็นไหมต้องการ
ครับ
law and order
เออ แต่ที่พอทรัมป์ obvious อีกนิดนึงเพราะทรัมป์ obvious มากในเรื่องของเหยียดผิวเนี่ยเขาก็เลยตัวนี้มาบอกให้เห็นมาแต่ประกาศคนละข้างคนละเรื่องเลย
คุณครับ การเมืองเขาบอกว่า ข้อเท็จจริงเป็นยังไงไม่สำคัญ ทำให้คนเชื่อก็พอแล้ว เพราะฉะนั้นขณะที่เราบอกเขาเหยียดผิว
โอเคเออ
ทรัมป์บอกเขารวมผิว
เออ เออ
คนเวลาที่เขาจัด convention
เออ
ก็คนมีผิวดำออกมาพูดออกมาเยอะ
เออ
แล้วก็มี ที่ปรึกษาเขานะเขานะฮะ สนับสนุนเรื่องของเฟมินิสต์เห็นไหมเลขาเขาเนี่ยฮะพอไปผ่าตัดลำอะไรผ่าตัดมะเร็งเข้าไปอะไรต่างคนก็พูดออกมาดูแล้วน่าเชื่อแต่ที่เราฟังอยู่มันคนละเรื่องเลยเพราะฉะนั้นไอ้การเมืองนั้นอันตรายมาก
ครับ เออ ครับ ครับ
และเรื่องโซเชียลมีเดียเนี่ยอันตรายมาก เพราะคนไหนพูดเก่งนะฮะข้อเท็จจริงเป็นอีกอย่างกลับกันเลย
เชื่อเลย
เพราะฉะนั้นนี่อันตรายมาก มันทรัมป์กำลังใช้โซเชียลมีเดียเพราะเขาเป็นนักพูด
อืม
เรียลลิตี้โชว์อ่ะ
เออ
ซึ่งอันเนี้ยเพราะฉะนั้นกามาลาถึงบอกว่าเฮ้ยที่เขากำลัง misrepresentation โกหกตอแหลเราฟังดูแล้วหัวเราะอย่าหัวเราะฮิลลารีแพ้เพราะเรานึกว่าไม่สำคัญ วันนี้ต้องโต้ทุกระบบ
ทุกช็อต
ครับ
วันนี้ต้องกราบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ
ครับดีครับ
ท่านผู้ชมครับเนี่ยต้องติดตามกันให้ได้ครับว่าเลือกตั้งพฤศจิกายนที่กำลังจะถึงเนี่ย คำทำนายของอาจารย์สมชายนั้นน่าจะมีอะไรที่ ผมว่าน่าจะชัดเจนถูกต้อง เกิน 70% ขึ้นแล้วครับวันนี้ต้องติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับดูช่อง 5 กด 1 ครับและแน่นอนครับติดตามเราได้ทุกครั้ง ทาง Facebook Live และ YouTube Live ผ่านทาง Merit TV Page ครับต้องขอขอบคุณท่านที่ติดตามชมรายการช่วงหน้าพระอาจารย์ว.วชิรเมธีรอท่านอยู่ในช่วงของหมุนตามธรรมผมลาไปพร้อมกับท่านอาจารย์สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นะครับสวัสดีครับ
อย่างที่ได้กล่าวเอาไว้แล้วว่าวิธีการทำบุญนั้นมีหลายประการในเบื้องต้นท่านก็บอกว่าทานใหม่บุญที่สำเร็จจากการให้ถัดมาศีลใหม่ก็คือบุญที่เกิดจากการรักษาศีล บุญที่เกิดจากการรักษาศีล เป็นบุญที่ทำได้ง่ายที่สุดเพราะไม่ต้องใช้วัตถุอะไรเลย ลำพังฝึกหัดขัดเกลาลงไป ที่กายที่วาจาและที่ใจของเรา ก็เป็นบุญแล้ว กายของเราวาจาของเรา ใจของเรา ตามปกติถ้าไม่มีการฝึกหัดขัดเกลา ก็จะไม่เรียบร้อยก็จะไม่ดีงาม วาจานึกจะพูดอะไรก็พูด กายก็อาจจะมีความคึกคะนอง ใจที่ปราศจากสติ ก็คิดฟุ้งซ่านไปตามแต่กิเลสตัณหาจะพาไปแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีสติเป็นตัวตั้ง เมื่อมีสติคือความรู้สึกตัวอยู่ในทุกเรื่องที่คิดในทุกกิจที่ทำในทุกคำที่พูดและในทุกอิริยาบถที่เคลื่อนไหว วาจาก็เป็นอันได้รับการคุ้มครองกายก็ได้รับการคุ้มครองถ้ามีสติอย่างเดียวใจก็ปกติ วาจาก็ปกติและกายก็ปกติการที่เรามีสติอันเป็นจุดตั้งต้นของความรู้สึกตัวนี่เองทำให้กายและวาจาพลอยได้รับการปกป้องคุ้มครองอยู่ในอาการที่เป็นปกติสถานการณ์ที่กายวาจาและใจเป็นปกติอย่างนี้เองท่านเรียกว่าการมีศีลเพราะศีลแปลว่าปกติเมื่อกายวาจาและใจอยู่ในปกติไม่มีอาการวิกลจริตคือไม่แสดงอาการที่เป็นพิษเป็นภัยแต่อย่างใดออกมาลักษณะอย่างนี้ท่านก็เรียกว่าเป็นบุญชนิดหนึ่งคือมีความสงบมีความเรียบร้อยมีความดีงามเพราะฉะนั้นศีลคือความสงบทางกายทางวาจาอันมีรากฐานมาจากใจที่ตื่นรู้ก็จึงเป็นการทำบุญชนิดหนึ่งและเป็นบุญที่ทำได้เลยที่นี่และเดี๋ยวนี้
บริษัท เอเบส เอสเตท จำกัด ผู้สนับสนุนการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ โดยมีคุณอภิสิทธิ์งามอัจฉริยกุล ประธานบริษัท คุณขวัญจิตอุดมสุขนิรันดร รองประธานบริษัท และคุณชายงามอัจฉริยกุล กรรมการบริหาร พร้อมด้วยคณะผู้บริหารของบริษัท เอเบส เอสเตท จำกัด ร่วมต้อนรับคณะผู้ประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2020 ทางบริษัท เอเบส เอสเตท จำกัด ยังได้จัดให้คณะผู้ประกวดเข้าชมภายในโครงการ บีคอนโด ซึ่งมีความโดดเด่น สวยงามและทันสมัย พร้อมกันนี้ทางบริษัท เอเบส เอสเตท จำกัด ยังได้ให้การสนับสนุนด้วยการมอบคอนโด 1 ห้อง ให้กับผู้ที่คว้าตำแหน่งชนะเลิศอันดับ 1 ของการประกวด มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2020 ในครั้งนี้อีกด้วย